สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมช่องกานต์ชัย ลําเพลินนะครับ บรรยากาศช่วงแลงๆครับ5 โมงกว่าครับเพราะว่า มื้อนี้มีแมวล่า6 โมงครึ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งมื้อนี้ซ้อมนะครับผม ตอนนี้ก็เก็บเวทีไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าจะไปตั้งที่ สถานที่ทำการแสดงนะครับผม ทางนี้ก็กำลังนั่ง ทางนี้กำลังนั่งนอนเล่น โรงงานนรกเฮาก็ บ่หยุดเลยครับ
ได้ไม่แล้วออกอาละวาด
<laughs>
ไม่พิเศษอีกแล้ว
ไม้วิเศษลูกแก้ววิเศษ
สาธุเด้อลูกแก้ววิเศษ
มันต้องมีพิเศษ
ฮะ
ต้องมีพิเศษ
พิเศษหยัง
นี่แหล้วโรงงานนรก
เจ้าก็ไปคุยกับเจ้าของโรงงานตั่วเนาะ
อันเอามาคืนคุยแล้ว
เออว่าจั่งใด
ว่าอันโรงงานนี่เฮ็ดโอเงินก็บ่ขึ้นค่าแรง เว้าแล้วเมื่อคืนนี้
โอ้ยผู้ใดเป็นเจ้าของโรงงานวะนี่
ฮะ
ผู้ใดเป็นเจ้าของโรงงาน
ไผอะ กมลชัย
กมลชัยแปซิฟิกแหมโอ้ เปิดแหน่พอกินนำกัน ลูกอมเปิดให้แหน่
เฮ็ดโอจนฮอดตีหนึ่งตีสอง
เออ
เฮ็ดโอนะ จนฮอดตีหนึ่งตีสอง
ทรงผมศิวดลทรงนี่เข้าหน้าเด้อ ทรงนี่สวยปกลงมานิดนึงดูแบบว่าเกาหลีไปเลย
เออ ให้ผมได้
เอาอีหลีอีหลี
เออ
ปกแบบว่าเป็น ดูดีอีหลีไหม มั่วเอ้ย
โอ้ย
อย่าไป
ตายเลย
กินส้มตำร้านนั้นน่ะแหม
ร้านไหนร้านเดิมเหรอที่พาไปกินเหรอ
ไม่ได้กูดอ่ะนะอยากกินตำ
ไปไหมล่ะวันไหนบ้างเดี๋ยวพาไป
มันว่างทุกวันแหละต่อไปนี้น่ะ หลังจากเปิดวงนี้ว่างทุกวัน
เออเอา
เนาะนานๆไปทีมันก็อร่อยแล้วเนาะมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ
ทิมมาจากกันก่อนได้ไหม
เปิดเอาเอง แค่ดีไปใส่ บอกแค่ดีเด้อตัดออกจากกองมรดกแล้วไปไล่ออกจากอำเภอเลย
ขอบคุณครับ
หืม
ไล่ออกคือไล่ออก
ไล่ออกจากทะเบียนบ้านเลยแค่ดี
เป็นอย่างนั้นมาซื้อตำบักหุ่งให้กินวะ
ถ้ากินตำปูปลาร้ามัน
โอ้ยวันนี้ไปกินหลังเวทีอร่อยมาก
แบดเบิร์ดเหรอ
พ่อไม่ได้ไปเพราะว่า ปั่นผ้าทิ้งไว้ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าเหรอ
ตั้งแต่เช้า
โอ้ยแล้วบ่น้อยแหย่หูเข็มก็บ่ได้นี่
ชมพู่สวยมากเลย เสื้อ
ให้พี่เกียมเอาขานั้นมาล่องน้ำเลยเด้อสีหมด
นะ
เจ้าหน่อยก็ไปแม่ลาครับพี่น้อง
หัวนอน
แต่ตอนเนี้ยคนลา
ฮะ
เมียวหลัง
ตอนนี้คนลา
แม่น ปันส่งตัวนี้สื่อต่อซะ
หัวตรงบอก
สิซื้อไปหยัง
เอาไปถิ่ม
ถ่วงหนูแต่หนูใส่มามือแรกเลยน่ะ มันเห็นในเบื้องได้ว่ามันใส่เก่งในบอลบอลมันหลุนบ่ นอนกันเด้อ
เขาเป็นพอเขาสิรุ่นนี้นะคิดเอง
ฮะ
คิดเองนี่
เออ เอ้าพอที่จะก็อยู่นี่ติเดี๋ยวนี้
ปาน ปานได้ปาน มีตัวเลขนะ
8
ยังอีกตัวหนึ่ง
คือ89เนี่ย
เอาสายตาเดียวกันเนอะ
เอ้าข้อยมักคือหยังแท้ตันได้ข้อยเบิ่งเห็นปั๊บคือ8 9 89กับ8
เนาะคือแปดเก้าเด้เนาะ
คือ8 9 8 8 9 8 5ไปซั่นล่ะพ่อ
อืม แม่นๆ
เมื่อวานนี่ซื้อเลขลาวก็95ก็ออก05 5มื้อนี้ถูกบ่
บ่ได้
อ้าวแล้วล่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังกินน้อ
ข้อยบ่ทันไปครัวอยู่
บ่
แม่นั่งอยู่นี่
ไปชมครัวก่อน ไปชมบรรยากาศครัวกันเด้อพี่น้อง ป๊าดแม่นุ่ย แม่โดกบ่มีคนอยู่จักคน วันนี้เราก็ทีมงานเราก็สวอป ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุมสุขคนนะครับนี่คือ จัดอิ่ง
ครับผม
ซื้ออีหลีแล้วอิ่งติ่ง
แม่นครับ อิงติ่ง
อ่ะจังหน่อยสอบกันครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้เราจะไปดูกับข้าวนะครับ ว่าแม่หนุ่ยเฮ็ดหยังกิน อ้อหมักฟักแกงหมักฟักบ่ สวัสดีครับอาจารย์มงกุฎ ได้อะไรกินวันนี้
แกงมะตน
โอ้นี่แหละอร่อยอ่อมใช่ไหม
แกงมะตน
แกงใส่หมูนะอร่อย โอ้
นะ เพื่อนเป็นหยัง
ไฟตกเวที มีคนล้ม
สวัสดีครับช่องไหนกันใช่ครับสวัสดี FC สวัสดีครับ
บอสบอกเราบ่
บอกว่าไงครับ
ไปเฮ็ดเวทีช่วยกัน
โอ้มันมีคนเนาะบอกอยู่
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยนี่
ครับผม
เอาบอกเลยเอาผมไปบ่ได้ไปแต่บ่ได้บอกข่อยเนาะ
บอกอยู่
บอกเขาให้เขามาบอกแหมเขาเป็นก็หอมหิวข้าวแล้วล่ะโอ้
เอา
เอาเล่นหรือเปล่าอีหลีเนี่ย
โอ้ยนี่ละ
มื้อพู้นแล้ว24แล้วซ้อมแล้วพู้นแล้ว
โอ้24ซ้อมแล้วผมบอก
ยกลำโพงซอย
อ๋อโอเค
เอาวิทย์เลื่อนลง
ขนาดน้ำบ่อาบก็ยังดูดีซุคนเนาะ
เจ้านี่มันก็ขายหน้าขายตาน้องนุ่งแต่เดี๋ยวก็น้ำบ่อาบเดี๋ยวก็กินเหล้าเดี๋ยวก็สูบยาเดี๋ยวก็ดมกาวบ่มีจักอย่าง
โอ้ สูบซ่ามีบ่
โอ้โดนๆเทื่อ
เว้าไปอีกละ
เอ อเนี่ย
บ่มีหรอกครับพี่น้องไอ้การเจ้าเรามักกัด
อ้าวบ่แม่นงัวเนาะ
ดีแล้วเราฉีดวัคซีนแล้ว
เออ
ก็เลยบ่ว่าหยังเราก็เลยบ่แสตีเราออก
สรุปแล้วโตคือบ่ไปแหย่นำเขา
แย่หยังแย่ละดิ
บ่
เออ
แม่นบ่
ตัว
เห็นมันแหย่บ่
ตัวห้องพยาน
เออ ธรรมดาซั่น
เสียงผู้ใดเว้า
เขาตรวจพยานเพิ่นติว่าหั่น
เออตัวเหี่ยวพร้อมนุ่มปากซอยนี่
หิวข้าวหากินข้าวไป
เอาก่อนเลยพี่
ร้อยไม้ร้อยไม้ร้อยไม้
ร้อยร้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ ทีมงานคอนวาเฮาส์สามคนสี่คน <laughs> เสียงไม่หน่อยเสียงไม่หน่อย
ฉันบ่มีบอลลงฉันเก่ายามแรงว่าหันหนีหนีหนีทำนี่หนีทำไปเลยหนี
บ่ได้งามเด้อ
หนี
ยายหนุ่ยหั่นบ่ได้งามเด้อเจ้า
โอ้ยฉัน
น่ารักซื่อๆเอาคือเอาไปค้างใส่อีนี่คักแท้ป๊าดสองสองสามสองจะเป็นซอยกันทำมาหากินเนาะ
ฉันยอมรับสภาพ สองช่องก็สั่งบอกมีแต่ดากคนเต็มเอ็ด
ป๊าดยายหนุ่ย
ตอดมีกล่องก็ได้อันเปียกว่าอันกระเบื้องเหลี่ยมเบิดเลย
อันนั้นอันนี้อิหยังนี่
เคี้ยวกระเทียมไว้ต้มข้าวต้ม
อันไหนอิหยังครับ
อันเพิ่นสิเฮ็ดหยังบุ
ผู้ปอจะผัดกะเพราผัดกะเพราเหรอ
ไม่ตัวไก่
เพิ่นสิกินส่วนโตเพิ่นอันนั้น
คนละอย่าง
ใช่
ฮะ
แม่นอันนั้นส่วนโตเพิ่น
ก็อยากกะเพราอันนี้ไหมกะเพราหมูกรอบไปเถอะเนาะคืออยากเนาะยายหนุ่ยวันนี้เรามาดูกับข้าวนะครับ ว่าเมนูทำอะไรกินวันนี้นะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอน
โอ้หลีกทางเด้อฉันบ่ผ่านเรามือฉันตั้งกล้องไว้แล้ว
ยายหนุ่ยถามหาแต่เจ้าได้สองมือก่อนที่สองยายปอพระท่านเห็นมาถ่ายคลิปฉันอยู่คนนะจะไม่นั่งเฝ้านั่นเลยเฝ้าเฝ้า
เอาเคี้ยวกระเทียมเนี่ย
กระทะปุมีติดคุณนาย
น้ำมันเด็ดใส่ตาเลย
เออ
ยังก่อน
มันสิประเด็นใส่เจ้าติดคือไอ้หนุ่ย
สิเด่นหยังมันบ่มีหยังเด่นแม่
น้ำมันเด็ดใส่ตาปุ๊บพาไปหาหมอคือจบเลยนะ
เออ
ฉันจะบอกเลย
ตาบอดเด็ดพ่อใหญ่แหลมเดี๋ยวเมียไม่เด้อ
เฮ็ดหยังเฮาต้องฮู้ประมาณเจ้าของ
เอ้ยอ่ะจ้า
ฉันบอกว่าให้เศร้ากินแอนโคกินหยังโบ
เออ
ฉันเศร้าแล้วเพราะว่ามันบ่มีแล้ว
เก็บไว้จะซื้อมาให้
ฉันซื้อมาแล้วจ้ะ
ต้องเปรี้ยวซะ
แน่
ออกจากโคกกับนมเปรี้ยว ออกจากนมเปรี้ยวสิหยังนม
เออ
นมหวาน
อิหยังนี่เอามาใส่ฮะโอ้นี่ แนวสดพี่น้องป้า
อาจารย์ดนตรี
ด
เป็นน้องกันแล้วเนาะน้องอาจารย์ดนตรี
ใส่ เจ้าน่ะเป็น
ซื้อยังก็
เรือมเรือมเรือม
โอ้สมองเสียบตาวะ
โอ้จันลอยไปใส่
ทำไมนั่น
เอาคือได้ค่าจันลอย
เอ้าแต่ข่าวว่าเราตายแล้วบ่
โอ้ยเราสบายแล้วเราสบายไปแล้ว
ตายก็ตายทั้งปีก็ตายทั้งเดียว
นี่นะครับป่าเป็นไปว่า
จะร้อย จะร้อย แมวลาแมวลาเร็วๆเขาโอนมาแล้ว โอนมาแล้ว บอโอนให้เขาเจ้าไหมโปเกียวกับเฮา
ปลาเอี้ยงนี่เนี่ยจานเดียว ปลาจีนปลาเก็ตหน่อยๆนี่ปลาครับปลาจีนครับปลาจีนมาเลย
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้อง
ปลาจีน
เพิ่นจะวางอยู่ใส่ เพิ่นสิกินข้าวแรงน้ำเรา
เอาว่า
คุณเรียนปลาจีนบุรี
นี่แกงนี่เป็นตัว
ก้อยฉันดอกก้อย แมวแม่ขั้วข่อยจะยิงไป
3-4กล่องมันเข้าไปน่ะ
ไปว่างมากบ้านจานเดียว
แม่ขั้วก็ได้นางพับเพียบอัน
มึงเนี่ย
ไม่เอาเลยครับ
ฮะ
เราก็จะให้ไหนว่าเราถามถึงมันว่าเรามีง้อแล้วน่ะ
ยางบ่ได้เรื่องของเรื่องน่ะคือยางบ่ได้ ยืนบ่ได้ จบเบา ยาย มัดเจ้าอ่อนยาง
ยังก็ได้คือตอดมาไก่แท้เธอ
เอาเขาให้กินแหม่
บางหันขึ้น
อ้าว
ปิดเลยกันโปกโปกอยู่
แต่ว่าปล่อยหลายหลายเครื่อง
หลายอารมณ์เนาะ
ถ่ายคลิปดิยายนุ้ยถ่ายคลิปดิเลยเบาดี
ปล่อยบอกด้วยปล่อยบอกแดง
ก้อยจะก้อย
งั้นฉันจะได้รู้ว่าเธอให้ฉันด้วยความเกรงใจ
นี่
ปล่อยผม
ฉันจะเกรงใจเราว่าแต่ว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ ได้สิกินเขาวน้ำใจดูกระบัน
เอาไปให้หวังไปใส่อาบน้ำตะโดนแล้วเด้มาอาบว่าอาบน้ำเนี่ย เอาไปใส่สันเด้
สุดยอดอาหารเย็นนะครับผมคืนวันนี้
นี่ก็จะเป็นอาหารจำวงเรานะครับ นี่ ต้มยางไม่โดน
ข่อยมาถามเจ้าว่า
อิหยังนี่หมูบ่
หมู
หมูใส่
ใจพ่อคนมา
ฟัก
อ๋อถูกใจถูกใจเพื่อนเพื่อนนิดใช่ไหมอนุงนิดใช่ไหมถูกใจเพื่อนถูกใจว่า
ล้างมือจกเขาก็
พี่น้องครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับผม